สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบวิ่งแบบสไลด์นะคะ โดยมีอุปกรณ์ วันนี้คุณครูมีลูกบอล เด็กๆหาอุปกรณ์มาสำหรับถือไว้ในมือนะคะ เพื่อที่เราจะเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนการเคลื่อนไหว แบบวิ่งแบบสไลด์นะคะ โดยใช้ด้านข้าง วิ่งสไลด์ไปด้านข้างนะคะ แต่ในมือเราไม่มีอุปกรณ์อะไร ในสัปดาห์นี้คุณครูมีลูกบอลให้เด็กหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกบอลนะคะ เอามาถือไว้ในมือ แล้ววิ่งสไลด์ไปพร้อมๆกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วิ่งโดยการเอาตัวสไลด์ไปด้านข้างนะคะ ได้ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ไปที่จุดเริ่มต้น วิ่งสไลด์ ในมือเราจะถืออุปกรณ์ วิ่งสไลด์ด้านข้างไปเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูวิ่งสไลด์ด้านข้างนะคะ ไม่ได้ใช้ด้านหน้าวิ่งไปนะคะ ใครที่ยังทำไม่คล่องหรือยังทำไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆค่อยๆฝึกฝนไปนะคะ เมื่อไรที่เด็กทำได้ เด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายรูป และอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูนะคะ เพื่อให้คุณครูประเมินพัฒนาการของเด็กนะคะ สัปดาห์นี้มินไฮขอลาไปก่อน บ๊ายบาย